เรื่องอุ้มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไอล่าคนเดียวเลยชอบให้อุ้มชอบให้ยกขึ้น
อ๋อเหรอเขาชอบ อ๋อ
อืม
ทำไม
ลดน้ำหนักก็เพื่อสิ่งนี้ใช่
พี่
เออใช
ไหม
ใค่รอุ้มใครส่วนใหญ่
พี่หลิงอุ้มออม
ใช่
หนักไหม
ไม่ว่าจะเป็นพี่ตะวันหรือพี่หลิงออมก็ชอบไปอุ้ม
เพราะอะไร
เขาแข็งแรงอ่ะเธอเคยแบบโดนใครอุ้มแล้วมันรู้สึกแบบปลอดภัยปะ
เราว่าปลอดภัยแต่เขาว่าอันตราย
โอ้โห งานนี้เรียกได้ว่าหลุดความลับที่รู้กัน2คนหรือเปล่าคะเนี่ยสำหรับคู่ของพี่หลิงหลิงคองแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสคุณผู้ชมคะหลังจากที่สองสาวคู่จิ้นสายยูริของเราควงคู่นะคะไปออกรายการที่นายเอนเตอร์เทนคุณผู้ชมโดยก็นะคะในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเบื้องหลังของสองสาวคุณผู้ชมคะที่วันนี้ทางเรานะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันโดยก็คือว่านะคะพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสเนี่ยได้มีการบอกแล้วว่าสัดส่วนมากใครเป็นคนอุ้มใครคุณผู้ชมซึ่งก็คือนะคะส่วนมากเนี่ยพี่หลิงหลิงเป็นคนที่อุ้มน้องออมเพราะว่าน้องออมเนี่ยมักจะให้พี่หลิงหลิงอุ้มค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหนี่เนี่ยน่าจะเป็นช็อตนะคะที่ไม่มีใครรู้เลยถ้าสองสาวของเราไม่หลุดปากเผยความลับแบบนี้ออกมานะคะก็ตามคลิปที่เราได้นำเสนอไปเมื่อต้นคลิปนี่แหละคุณผู้ชมอะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเบื้องหลังความลับนะคะของสองสาวกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เรื่องอุ้มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไอล่าคนเดียวเลยชอบให้อุ้มชอบให้ยกขึ้น
อ๋อเหรอเขาชอบ อ๋อ
อืม
ทำไมพี่
ลดน้ำหนักก็เพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
เออใช่
ใครอุ้มใครส่วนใหญ่
พี่หลิงอุ้มออม
ใช่
หนักไหม
ไม่ว่าจะเป็นพี่ตะวันหรือพี่หลิงออมก็ชอบไปอุ้ม
เพราะอะไร
เขาแข็งแรงอ่ะเธอเคยแบบโดนใครอุ้มแล้วมันรู้สึกแบบปลอดภัยปะ
เราว่าปลอดภัยแต่เขาว่าอันตราย
ยิ้มถ้าไม่อยากอุ้มเขา
ยิ้ม เออ ทะเลาะกันเลย
อุ้มไปแล้ว
เร็วๆคนไทยด้วยกันอะไรยอมกันได้อย่าไปยอมดิ
ใช่อะไรยอมได้อย่าไปยอม คนไทยด้วยกัน
ยิ้มถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากอุ้มน้องยิ้มออกมา
งั้นก็ไปอุ้ม
เออ
ไปอุ้ม ไปอุ้มนี่เลยไป
อุ้มอะไร
ไหนใครก็อุ้ม
อุ้มอะไรล่ะ
อุ้มใครก็อุ้มไปในเรื่อง
เออ
อ๋อก็ต้อง only ไอล่าเนาะ
เอาแล้ว เออเวลาเออ
แหมบอกเลยนะคะว่าช็อตดังกล่าวนี้ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นแหละคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ตะวันหรือพี่หลิงออมก็ชอบให้อุ้มอ้ายน่ารักอันน้องออมนะคะยังไม่รู้ตัวนะเฮียยิ้มร่าเริงเชียวบางคนก็บอกต่อนะคะว่าน่ารักลดน้ำหนักหรือยกน้ำหนักก็เพื่อสิ่งนี้นะชอบนะคะน่ารักมากเลยไม่อยากอุ้มน้องแต่อยากอุ้มแฟนนะคะยิ้มถ้าไม่อยากอุ้มเอายิ้มอีกหลิงหลิงค่ะวายนะคะมันไอ้นั่นนะน้องออมประโยคที่ว่าเคยโดนใครอุ้มแล้วรู้สึกปลอดภัยป่ะคือนะคะชอบให้พี่หลิงอุ้มเพราะตัวเองเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยนี่คือวิธีการขอให้แสดงความรักรูปแบบหนึ่งรู้ป่ะอยากให้เขาปฏิบัติต่อเราอยากให้สัมผัสอะไรงี้นะคะ ยายหนูของเรานี้สุดยอด และก็ยังคงมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจาก FC แฟนคลับคุณผู้ชมขาที่เข้าไปคอมเมนต์นะคะแซวสองสาวของเราอย่างมากมายเลยแหละนี่ก็เป็นเบื้องหลังนะคะที่บอกเลยว่าถ้าใครโสดเนี่ยปิดตาไว้นะคะ ห้ามดู เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาหวานกันตลอดตลอดเลยแหละค่ะคุณผู้ชมขา